ครับก็สวัสดีครับก็วันนี้นะครับเพจ โกงข้อสอบนิติรามนะครับก็ในส่วนของจำนำแล้วก็มาส่วนใน part ที่2แล้วนะครับ part ที่2เนี่ยอยากจะเน้นย้ำให้ดูว่าจาก part ที่1เนี่ยที่ว่าเขาถามหลายข้อเนี่ยผมจะเอาโจทย์ข้อสอบแนวข้อสอบเก่าเนี่ยนะครับเอามาให้ดูว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆว่ามันออกบ่อยนะครับดูข้อนี้นะครับเขาบอกว่ามนัสเนี่ยเป็นหนี้มาโนด100,000นะครับมนัสเนี่ยได้จำนำใบหุ้นนะครับใบหุ้นและวัวท้องแก่1ตัวไว้กับมาโนดโดยชอบด้วยกฎหมายด้วยนะครับ แล้วเขาก็บอกว่า เกิด ตัวนี้เนี่ยนะฮะผิดนัดมีการผิดนัดขึ้นมานะครับขณะนั้นเนี่ยวัวตกลูกมา1ตัวอันนี้เป็นดอกผลอะไรฮะถ้าวัวตกลูกเป็นลูกออกมาอย่างนี้เป็นดอกผลธรรมดาดอกผลธรรมดาเนี่ยไม่สามารถมาชำระหนี้หรือเงินต้นได้นะครับในขณะที่ใบหุ้นเนี่ยมีเงินปันผลจำนวนหนึ่งนะครับ แต่ยังไม่ได้บอกว่าเท่าไหร่นะครับก็มาบอกตอนหลังว่า 2,000 บาทแต่ตัวเนี้ย 2,000 บาทตัวนี้เป็นดอกผลเลยฮะดอกผลนิตินัยก็สามารถที่จะเอามาหักดอกเบี้ยหรือหักเงินต้นจากการกู้กันได้นะครับ เขาบอกว่ามาโนดเนี่ยต้องการบังคับชำระหนี้เอาจากทรัพย์สินทั้งหมดนะครับแม่วัวราคา 50,000 บาทลูกวัวราคา 20,000 บาทใบหุ้นเนี่ยราคา 20,000 บาทแล้วก็เงินปันผลเนี่ยราคา 2,000 บาท เขาถาม3ข้อเหมือนเดิมครับก็คือเขาบอกว่ามาโนดเนี่ยจะสามารถบังคับชำระหนี้จากลูกวัวและก็เงินปันผลได้หรือไม่ด้วยวิธีใด ตอบคำถามแรกก่อนว่าได้หรือไม่นะครับบอกเลยนะครับว่าของลูกวัวเนี่ยได้ไหมครับไม่ได้เพราะลูกวัวเนี่ยเป็นดอกผลธรรมดาดอกผลธรรมดาผู้รับจำนำนะครับไม่สามารถที่จะเอามาอะไรฮะ ชำระหนี้ได้เลยนะครับแต่ในขณะที่เงินปันผลเนี่ยได้ไหมได้เพราะเป็นดอกผลเชิงนิตินัยเพราะฉะนั้นสามารถทำได้นะครับ ข้อที่2นะครับมาโน่สามารถบังคับชำระหนี้จากแม่วัวและใบหุ้นได้หรือไม่อันนี้ก็คือเหมือนที่เราเคยบอกนะครับทำได้ด้วยวิธีใดฮะ ด้วยวิธีใดครับวิธีก็คือส่งหนังสือไปใช่ไหมครับบอกว่าให้ชำระในเวลาอันควรเราจำได้ใช่ไหมถ้าไม่ละเลยไม่ชำระก็สามารถเอาไปขายทอดตลาดได้นะครับเนาะแล้วก็ถ้าได้รับชำระไม่ครบถ้วนจะเรียกจากมานัสจนได้จนครบ 100,000 ได้หรือไม่ก็ตอบว่าได้นะครับก็จะเป็นตามข้อกฎหมายที่ได้บอกไปใน part ที่1นะครับอันนี้ให้ดูโจทย์เฉยๆเนาะคิดว่าน่าจะตอบกันได้ไม่ได้ไปดูละเอียดนะครับ เนาะอีกข้อหนึ่งนะครับบอกว่าตาเนี่ยเป็นหนี้โต 200,000 บาทนะครับ มีเหมือนเดิมเลยนะครับจำนำใบหุ้นกับวัวท้องแก่อีกแล้วนะครับเนาะก็ไม่ยากใบหุ้นราคา 100,000 มีเงินปันผล 2,000 นะครับเงินปันผลเป็นดอกผลนิตินัย 2,000 บาทเอามาชำระดอกเบี้ยและเงินต้นได้นะครับแม่วัวราคา เท่าไหร่ครับ 60,000 ลูกวัวราคา 20,000 ลูกวัวเนี่ยไม่มีสิทธิ์ไปแตะต้องพูดง่ายๆเป็นดอกผลธรรมดานะครับ เขาบอกว่าสามารถบังคับชำระหนี้จากทรัพย์สินใดได้บ้างนะครับก็บอกได้เลยก็คือใบหุ้นนะครับแม่วัวนะครับแล้วก็เงินปันผลที่เป็นดอกผลนิตินัยแต่ว่าลูกวัวเนี่ยเป็นดอกผลธรรมดาไม่ได้นะครับเนาะแล้วก็สามารถบังคับ จากทรัพย์สินที่บังคับได้ด้วยวิธีใดก็บอกไปแล้วนะครับทำหนังสือไปนะครับให้ชำระหนี้ในเวลาควรถ้าละเลยไม่ชำระก็ขายทอดตลาดได้นะครับได้เงินเท่าไหร่ก็เอามาคืนนะครับมาคืนหนี้ตรงนั้นนะครับ แล้วก็จะได้รับชำระหนี้เท่าไหร่ถ้าเป็นไปตามโจทย์ตรงนี้ก็จะได้รับเท่าไหร่ฮะ162,000นะครับ162,000และตาลต้องรับผิดอย่างไรต่อไปนะครับก็ในเมื่อไปกู้เข้ามา 200,000 แต่ว่าได้มาแค่ 162,000 ก็ต้องอีกเท่าไหร่ฮะ 38,000 นะครับเนาะก็ตามที่กฎหมายบอกนะครับอันนี้ผมคงไม่ไปลงเพิ่มเติมนะครับ ทีนี้ อันนี้ก็โจทย์อีกข้อหนึ่งนะครับเขาบอกว่าในข่าวเนี่ยกู้เงินนายดำ1 ล้านบาทนะครับนำพ่อโคแม่โคไปจำนำนะครับโดยไม่รู้ว่าแม่โคเนี่ยมีลูกติดอยู่ด้วยนะครับเราเห็นอย่างนี้เราอ๋อเลยใช่ไหมฮะว่าลูกนี่เป็นดอกผลธรรมดาไม่มีสิทธิ์ไปติดไม่มีสิทธิ์ไปแตะต้องนะครับเนาะไม่มีสิทธิ์ไปแตะต้องนะครับต่อมาในข่าวได้ค้างชำระหนี้นะครับได้ติดค้างดอกเบี้ยแก่นายดำมาหลายเดือนนะครับแม่โคก็ได้ตกลูกมาที่บ้านของนายดำนั่นเองนะคือตกมาในบ้านของผู้รับจำนำนะครับนายดำจึงเอาลูกโคไปขายและนำเงินมาชำระดอกเบี้ยที่นายขาวค้างชำระอยู่อันนี้เราฟังแล้วแม่งเลยใช่ไหมเพราะเรารู้ว่าดอกผลธรรมดาเนี่ยยังคงเป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้าของเดิมการที่นายดำเอาดอกผลธรรมดาเนี่ยเอาไปขายแล้วเอามาชำระดอกเบี้ยเอามาชำระเงินต้นเนี่ยกฎหมายไม่ให้ทำนะครับเพราะเราจำได้ว่าจะให้ทำได้ต้องเป็นดอกผลนิตินัยใช่ไหมครับ เขาบอกว่า ให้วินิจฉัยว่านายดำมีอำนาจนำลูกโคไปขายเพื่อชำระ ค่าดอกเบี้ยที่นายขาวค้างชำระได้หรือไม่ก็คือไม่ได้เพราะเป็นดอกผลธรรมดานะครับเขาบอกว่าแล้วข้อ2เขาถามว่าสิทธิ์ของนายดำในฐานะเจ้าหนี้จำนำมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรบ้างก็มีสิทธิ์ที่จะเอาอะไรฮะ เอาทรัพย์สินที่จำนำก็คืออะไรครับพ่อโคแม่โคเนี่ยเอาไปขายทอดตลาดโดยวิธีการก็คืออะไรฮะเราพูดซ้ำหลายรอบแล้วก็คือทำเป็นหนังสือให้ชำระถ้าละเลยไม่ชำระเอาไปขายทอดตลาดได้เงินเท่าไหร่ก็เอามากลบหนี้นะครับ แล้วเขาถามว่าผู้ใดเป็นเจ้าของลูกโคที่แท้จริงมีสิทธิ์ติดตามเอาทรัพย์คืนหรือไม่และต้องเสียค่าไถ่หรือไม่เพราะเหตุใดนะครับเจ้าของที่แท้จริงยังเป็น เจ้าของเดิมอยู่นะครับคือผู้จำนำนั่นเองนะครับมีสิทธิ์ติดตามเอาคืนไหมมีสิทธิ์ติดตามเอาคืนครับแล้วต้องเสียค่าไถ่ไหมไม่ต้องเสียนะครับเนาะ อันนี้ก็ดูเฉลยเนาะลูกโคเป็นดอกผลธรรมดาย่อมเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้จำนำก็คือเจ้าของเดิมนะครับ นะนายดำก็ไม่มีสิทธิ์ไปขายเนาะนะครับ อย่างที่บอกว่าดอกผลแห่งทรัพย์ที่จะเอาจัดสรรมาชำระค่าดอกเบี้ยค่าต้นได้ก็ต้องเป็นดอกผลนิตินัยเท่านั้นนะครับเนาะสิทธิ์ของเจ้าหนี้อันนี้ก็บอกไปแล้วนะครับแล้วก็ ตัวนี้ใครเป็นเจ้าของที่แท้จริงก็ยังเป็นของเจ้าของเดิมก็คือนายขาวนะครับแล้วก็สามารถติดตามได้โดยที่ไม่เสียค่าไถ่นะครับเนาะอันนี้ก็สำหรับ part 2เนาะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวยังไงเรามาต่อกัน part ที่3ซึ่งคงจะเป็น part สุดท้ายละนะครับคิดว่าคงเข้าใจในส่วนของจำนำแล้วก็มีความมั่นใจในการทำข้อสอบมากขึ้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์สอบถามกันได้อยากจะให้ทำข้อสอบ วิชาไหนก็คุยกันได้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเพจโกงข้อสอบนิติรามนะครับ เรามาเก็งข้อสอบกันนะครับ แต่ว่าใช้คำว่าโกงเพื่อให้มันดูแบบตื่นเต้นกันนิดนึงนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ